และแล้วเราก็แอบมาดูครอบครัวเป็ดนะคะ ครอบครัวเป็ดนะคะทุกคน มีพ่อนะคะ มีแม่นะคะ มีลูกเป็ดเจ็ดตัว เจ็ดตัวนะคะทุกคน ลูกเป็ดทั้งเจ็ดนะคะ เขาก็เล่นน้ำกันนะคะ เพราะว่าเขาก็เพิ่งจะออกมานะคะ เห็นไหมคะ ทุกคน อยู่ไหน อยู่ไหน เราก็ไปก็มา อันนั้นลูกเป็ดนะคะ ลูกเป็ดทั้งเจ็ดนะคะ ก็ออกมุดน้ำดำดินนะคะ หากินไปนะคะ ส่วนพ่อแม่ก็มุดดำนะคะ ว่าจะมีอาหารตรงไหนให้ลูกเป็ดทั้งเจ็ดนะคะ แล้วจะมีลูกเป็ดอีกหนึ่งตัวนะคะ พานอนะคะ ไม่รู้ว่าคนจะเห็นไหมคะ นออยู่ตรงไหนนะคะ ลูกเป็ดนี่ นี่ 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 ขึ้นมาสะบัดนะคะ อยู่บนก้อนหินนะคะ นี่ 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 ส่วนพ่อกับแม่ก็อาบน้ำกัน เล่นน้ำนะคะ นี่ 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 เดี๋ยวเราก็จะดูนะคะ สังเกตดูนะคะทุกคน สังเกตนะ โอ้ ที่เขาลงตูดนี่เขากินอาหารนะคะทุกคน โอ้ แล้วก็จะมีนกกระจิบ นกกระจอก บินไปบินมา ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรจะทำนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรจะทำนะ <laughs> นี่แหละคือการทำนะ เราก็มาทำคลิปนะคะ <laughs> ชีวิตของเป็ดน้ำนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ สระบัวนะคะ แต่ไม่มีบัวนะคะทุกคน เสียงเป็ดก็กระตะพือปุ๊บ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 อยู่ฝั่งนู้นนะคะทุกคน ฝนก็ตกทุกวันนะคะ ตกทุกวันนะคะทุกคน แต่หญ้ามันก็แห้งนะคะ เพราะว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน เป็นประเทศที่มีภูเขานะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะ ก็ฝนตกเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะดูดซึมซับน้ำลงไปข้างล่างได้เร็วที่สุดมากเลยค่ะ ถนนนะคะ ถนนนะคะ ไม่มีงูนะคะ ก็จะรกอยู่ข้างๆนะคะ แต่ไม่มีงู ป่าหญ้านี่เขากำลังจะมาตัดนะคะ ก็จะมาตัดนะคะ ก็ตัดแล้วเขาก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรนะ ข้างในก็จะเป็นสวนแอปเปิ้ลนะคะ ข้างบนก็จะเป็นท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้านะคะทุกคน ท้องฟ้า ผึ้งก็จะมาหากินเกสรดอกไม้นะคะ ที่นี่ก็ดอกไม้นี่กลิ่นหอมมากนะคะทุกคน ดอกกุหลาบนะคะทุกคน ดอกกุหลาบสีเหลืองนะคะ ก็อยู่สูงมากนะคะ เพราะบ้านเขาปลูกสูงนะ มันเป็นเขานะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะทุกคน เป็นโรงเรียนนะคะ สมัยก่อนนี่ก็จะเป็นอะไรที่เก่าเก่ามาอยู่ข้างบนภูเขานะคะ ของเมืองคะนองนะคะทุกคน ตอนนี้เขาก็ให้มาเป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนเด็กอ่อนนะคะ เด็กเล็กๆนะคะ ตอนนี้เด็กๆเขาก็เล่นกันนะคะทุกคน แดดก็จะส่องแสงนะคะ บ้านหลังนี้สมัยก่อนนี้ก็คงจะเป็นคฤหาสน์นะคะทุกคน ตอนนี้ก็เลยมาเป็นบ้านคนเศรษฐีอยู่นะคะ อยู่เงียบสงบสวยงาม นี่ก็ชอบใจเนาะ ชอบใจต้นไม้ต้นเนี้ย เนี่ย คนเห็นไหม โอ้ ตอนหน้าหนาวก็มีแต่กิ่งนะคะ กิ่งๆ นะ พอหน้าร้อนก็ เขาก็ออกสาขาได้ดีมากนะคะทุกคน แถวนี้ก็น่าอยู่นะคะ ก็จะเป็นบนเขาเนาะ สมัยก่อนนี้ก็คงจะอยู่ยากเนาะทุกคนเนาะ พอตอนนี้ก็เป็นที่สงบนะคะทุกคน ก็จะมี อันนี้เป็นอะไรเนาะ เราไปดูกันนะคะทุกคน ว่าเป็นอะไรนะคะ เราไปดูกัน อันนี้ก็คงจะเป็นคนอยู่หรือว่าเป็นโรงเรียนเนาะ
And there's like an alarm going off, and you see, like, and it's all red, and you see X.
ทุกคนเห็นไหมคะ รถสมัยก่อนนะคะ สงสัยจะเป็นรถลากนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรลากนะคะ คุณเห็นไหมคะ ไม่รู้ว่างัวหรือควายหรือคนหรือใครเป็นคนลากนะคะทุกคน จะมีที่นั่งนะทุกคนเห็นไหม เป็นที่นั่งเนาะ อันนี้ก็เป็น ก็เหมือนบ้านเราสมัยก่อนเนาะทุกคนเนาะ ที่นี่ก็มาอยู่ที่นี่นานแล้ว แต่ไม่เคยขึ้นมา ตรงนี้เลยนะคะ ก็เด็กๆนักเรียนเขาก็มาเล่นกันค่ะ พ่อแม่เขาก็เอาลูกมาเล่นนะคะ เป็นสวนสนุกนะคะทุกคน นี่ก็คงจะเก่าแก่นะคะ ต้นไม้นะคะทุกคน โอ้โห โอ้โห โอ้ดูความสูงนะคะทุกคน ดูความสูงนะคะ สูงสุดยอดนะคะ สวยงามที่สุดเลย อ๋อ ข้างๆก็จะเป็นคฤหาสน์นะคะ เป็น เมืองที่เก่าแก่นะคะ เก่าแก่มากก็จะเป็นสวนสนุกของเด็กๆมาเล่นนะคะทุกคน โอ้ เด็กๆก็สนุกสนานยามเย็นนะคะ เด็กๆเขาก็เห็นพี่ณีถ่ายรูปเนาะเขาก็ชอบใจเนาะเขาก็มาเรียนเด็กนักเรียนแล้วเขาก็มาเรียนหนังสือเขาก็มีที่ดีนะโอ้นอกตาดื่มไม่ได้นะคะน้ำ พี่ณีก็อยากกินน้ำเนาะเขาก็จะเขียนว่าน้ำดื่มไม่ได้นะคะทุกคน บางทีน้ำก็จะดื่มได้นะคะ คือว่าจะกรองไหลมาจากบนเขานะคะ แต่พอน้ำอันนี้เขาเขียนไว้ว่า no potable ก็คือดื่มไม่ได้นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นโรงเรียนเด็กอ่อนนะคะกับบรรยากาศนะคะดีมากนะคะ เด็กๆก็เลิกเรียนตอนบ่ายก็สนุกกันใหญ่ ที่นี่ก็ไม่เคยเดินมาแถวนี้สักที ไม่เคยเดินมาแถวนี้เลยนะคะทุกคน ก็ เป็นครั้งแรกนะเคยเดินเล่นตอนหน้าหนาวนะคะ ข้างล่างนะคะ ก็ไม่เคยเดินขึ้นมานะ คือว่าเก่าแก่มาก อันนี้อยู่บนเนินเขานะคะ ที่เรา เดินขึ้นมาจาก หมู่บ้านที่พี่ณีอยู่นะเขาก็จะมีเป็นหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นนักเรียนโรงเรียนนะคะ โรงเรียนเด็ก เด็กเล็กนะ พี่นีว่าดีมากนะคะเด็กๆก็มีสถานที่เล่นนะคะ ร่มรื่นนะคะทุกคน เราไปดูข้างหน้ากันนะคะ ทุกคนว่าเป็นอะไรนะคะ โอ้ต้นไม้เก่าแก่ก็ได้ ล้มนะคะ แล้วก็ได้ โดนตัดนะคะ ก็ได้เกิดใหม่นะทุกคน พี่นี้ก็ไม่รู้ว่าทางไปตรงไหนนักหนานะข้างในนี้ก็เข้าไปไม่ได้นะคะ คงจะเป็นคฤหาสน์บ้านคนรวย หรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ ก็ได้เดินเล่นนะคะ ถ้าอากาศดีๆนะคะทุกคน เราก็จะมีสถานที่เดินมากนะคะ ทุกคนฟังลงไปนู่นนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ก็จะเป็นทะเลสาบนู่นนะคะทุกคน ไกลๆนะคะ ไกลๆนู่นนะคะทุกคน ก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ เราก็จะสามารถลงไปได้นะทุกคน วันนี้พี่ณีก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะทุกคน ขากลับก็เดินลงนะ ก็คงจะไม่เท่าไหร่นะเพราะเราเดินลงนะทุกคน ตอนขาขึ้นมานี่พี่ณีหอบเลยเนาะ เพราะว่า อันนี้พี่ณีก็มาเก็บบรรยากาศนะทุกคน บรรยากาศของหมู่บ้านที่พี่ณีอยู่นะคะ ทุกคน หมู่บ้านที่พี่ณีอยู่พี่ณีก็ยังมีหมู่บ้านเก่าๆนะคะ ทุกคนยังอยู่นะคะ ยังไม่ทุบทิ้งนะคะ ยังมีอยู่นะคะ อันนี้พี่ณีก็เดินเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ อากาศดีนะ เพราะว่าพี่ณียังไม่ได้ขึ้นเขาเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ตอนเช้าฝนตกอะไรเนี่ยเรายังไม่รู้นะคะ ก็คงจะเดือนหน้านะคะ เดือนหน้า เดือนหน้า เดือนหน้าก็จะเป็นเดือนที่พี่ณีจะตะลุยนะคะตะลุยขอให้สุขภาพพี่ณีแข็งแรงนะ ถ้าสุขภาพเราดี เราก็ไปไหนได้ทั่วนะ ขึ้นเขาลงห้วยนะ วันนี้พี่ณีมาแค่นี้ พี่ณีก็หอบแล้วนะคะ ทุกคนขอฝากคลิปนี้เอาไว้นะคะ ดูไปพลางๆก่อนนะคะ ดูความบ้าของพี่ณีไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายังไม่มีอะไรให้ถ่ายนะ สวัสดีค่ะทุกคน